นี่คือพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระพิมพ์พระแก้วพิมพ์พิเศษที่มีความสวยงามที่สุดพิมพ์หนึ่ง เป็นพระที่ช่างหลวงได้ พิจารณานำมาประดับหมุดทอง ทำให้มีความสวยงาม เพิ่มขึ้น ก่อนนี้คนมักเข้าใจว่าพระในลักษณะนี้ เป็นพระลิเก แต่ถ้าหากศึกษาในแนวลึกแล้วจะเห็นได้ว่า พระที่ช่างหลวงจะนำมาประดับหมุดทองนี้ จะต้องเป็นพระที่มีความสวยงาม และเมื่อนำมาประดับหมุดทองแล้ว จะเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามพระที่ประดับหมุดทองนี้นั้น จะมีทั้งพระที่ทันยุคและพระที่ไม่ทันยุค ท่านต้องรู้จัก คัดสรรเอง พระที่ทันยุคหมายถึงพระที่ทันในสมัยสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านยังมีชีวิตอยู่ พระชุดนี้เป็นพระที่ทันพระชุดนี้เป็นพระที่แท้แน่นอน ช่างหลวงถึงได้นำมาประดับหมุดทอง แต่ถามว่าแล้วพระชุดนี้ทันหรือไม่ นะครับ ความพิเศษของพระชุดนี้ก็คือ ด้านหลัง มีพระราชลัญจกรของรัชกาลที่ 4 และเมื่อพิจารณาเนื้อหามวลสารรูปแบบองค์พระแล้ว จะเห็นได้ว่า พระนี้เป็นพระยุคปลาย ดังนั้นช้าที่สุดก็น่าจะเป็นปี 2411 ซึ่งเป็นปีที่ ในหลวงรัชกาลที่ 4 หรือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านสวรรคต จึงมีความชัดเจนทั้งในเรื่องของความแท้ของพระ และยุคของพระว่าเป็นพระที่แท้และทันในสมัยที่สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านยังมีชีวิตอยู่ พระที่ประดับหมุดทองสำหรับพระเนื้อผง ในทัศนะของผมผมมีความเชื่อว่า เป็นพระที่สวยงามที่สุดเป็นพระที่ทรงคุณค่าที่สุด พระที่ทันคือพระที่มีพุทธคุณ พระที่สวยเป็นพระที่มีพุทธศิลป์งามเลิศ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีโอกาสได้ครอบครอง พระที่ประดับหมุดทองและทันยุคถือว่าเป็นผู้ที่มีความโชคดี และพระพิมพ์นี้นั้นจะมีขนาดเล็กกว่า พระสมเด็จทั่วๆไปอยู่เล็กน้อย เมื่อมานำมาเทียบกับพระสมเด็จทั่วไปแล้วจะเห็นได้ว่า องค์พระจะเล็กกว่า แต่ใหญ่กว่าพระคะแนน เพราะฉะนั้นพระนี้จึงเหมาะสำหรับสุภาพสตรีที่มีความสนใจ อยากจะได้พระสมเด็จวัดระฆังไว้บูชา หากท่านได้พระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระแก้วพิมพ์นี้ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดท่านหนึ่งนะครับ พระประดับหมุดทอง มีหลายพิมพ์ ท่านสามารถเสาะหาได้ แต่ถ้าเฉพาะเจาะจงรุ่นใดรุ่นหนึ่งก็อาจจะหายากสักนิดหนึ่ง ซึ่งผมมีโอกาสก็จะได้นำเสนอพระประดับหมุดทองในชุด หรือรุ่นอื่นๆให้เห็นทั้งพระที่ทันยุคและไม่ทันยุค นะฮะเพื่อที่จะให้ท่านที่มีความสนใจ เกี่ยวกับพระสายประวัติศาสตร์ช่างหลวงจะได้มีความรู้มีความเข้าใจและเห็นภาพของพระสมเด็จวัดระฆังให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับ